สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อยุทธอีกแล้วนะครับถึงกับนอนไม่หลับเลย ต้องลุกมาเบิ่งลูกสาวนะครับมาดูพ่อโจและลูกสาว ที่ทำกิจกรรมที่ญี่ปุ่นนะครับ ในขณะที่บอสโจเนาะพ่อโจกำลังโปรโมทลูกสาวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งบอสโจเองกำลังทำคอนเทนต์นะครับโปรโมทลูกสาวโปรโมทผลงานเพลงใหม่ของ ลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้ เพียรถามนะครับตะโกนถามบรรดา เอฟ ซี ชาวญี่ปุ่นต่างๆนะครับที่ได้เจอ บอกว่ารู้จักอุ๋งอิ๋งไหมรู้จักอุ๋งอิ๋งไหม you know you know อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ บอสโจก็ ตะโกนถามนะครับถามบรรดา เอฟ ซี ต่างๆ ชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นการทำคอนเทนต์เพื่อลูกสาวเนาะ แล้วก็กำลัง โปรโมทผลงานเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวซ้ำน้อย คอยฮักนะครับ ซึ่งคาดว่าเพลงนี้ รอน้องอุ๋งอิ๋งมาบันทึกเสียงนะครับ ก็คงไม่เกินสองวันสามวันประมาณนี้เนาะ ซึ่งพ่อยุทธได้นั่งมองนะครับมองด้วยสายตาที่มีความสุขนะครับหัวเราะ แล้วก็ แววตานี้ชื่นชมลูกสาว อย่างมีความสุขเลยนะครับ ที่ได้เห็นลูกสาว ลูกสาวแห่งชาติเนาะได้ ออกไปท่องเที่ยวหาประสบการณ์นะครับไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นอย่างมีความสุข แววตาชื่นชมลูกสาวเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ ชื่นชมบอสโจเนาะผู้เป็นบอส ขององค์กรนะครับที่มี วิสัยทัศน์หรือว่ามีคอนเทนต์นะครับลูกเล่นต่างๆนี่ ออกสู่สายตา เอฟ ซี มากที่สุดเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น จอมคอนเทนต์คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับบอสโจ พ่อยุทธเองเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่ของวงนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงคอยดูแลศิลปินคอยฝึกสอนนะครับ ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งชื่นชมแล้วก็เอ็นดูฮักแพงนะครับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึงกับต้องลุก ขึ้นมาเปิดดูคลิปเลยนะครับกับแม่ติงเนาะ อย่างมีความสุขนะครับชื่นชม แล้วก็เอ็นดูลูกสาวเป็นอย่างมากเลยนะครับพ่อยุทธ การไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นอกจากจะได้ความสุขความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้เพิ่ม ขยายฐาน เอฟ ซี ของตนเองไปที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ ได้หอบเงินเฉียดล้านเลยนะครับกลับมาเมืองไทยกลับมาประเทศไทยเนาะ นี่แหละครับความสุข ของศิลปินที่ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งใดก็ตามเนาะบางทีเด่นเกิน ดังเกิน อาจจะเป็นสิ่งที่ สร้างความ ริษยาให้กับคนอื่น นะมันก็ช่วยไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ ไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครต้องมาอิจฉาริษยานะครับ แต่เพราะว่าความที่ เป็นศิลปินดังนะครับมีผู้คนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ entertain คนดูเก่งนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้เนาะ มันเป็น เรื่องของบุญวาสนานะครับ มันเป็นบุญวาสนาของน้องเขาจริงๆนะครับ ที่เกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้มวลชน เกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้แก่บรรดา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ชมได้ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จริงๆน้องก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าน้องนำเสนอ การเป็นตัวของตนเองนะครับ บุญวาสนาหนุนส่ง สิ่งนี้น้องได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ภพภูมิไหน ไม่รู้ละ มันเกิดมาจากสาเหตุที่น้องได้ทำขึ้นมา จึงได้รับผลตอบแทนในวันนี้ชาตินี้นะครับ ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนชื่นชมนะครับ เก็บดอกเห็ดเป็นว่าเล่นนะครับ เราไปฟังพ่อยุทธนะครับพูดถึงลูกสาวและก็บอสโจกันเนาะไปรับฟังกันเลยนะครับ
บ่
ข้อยเงือดหลาย อืม
เอาขึ้นมาเบิ่งใหม่กัน
<laughs> จ้าก่อยพอคือลูกเป็นบ้าได้แต่เนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำเกี้ยลูกสาวเพิ่น สั่งคอนเทนต์ อันบุคคลบ่มึนเฮ็ดบ่ได้เด้เนาะ
ว่าแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ <laughs> จากอุ้งอิงอุ้ง
รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่
ยินเด้อยินเด้อ จากอุ้งอิงเพลงสาวสมัยค่อยหักพะนะ โอ้คือสิไปโปรโมทฮอดญี่ปุ่นพุ่นเนาะซั่นเนาะ
พุ่นแหละ
โอ้บักโมบักแตงเอามื้อนี้วันที่
โกอินเตอร์โปรโมตญี่ปุ่นพุ่นล่ะ
อยู่ที่เท่าใดเลย
นี่วันที่สิบแล้วเด้
เอามื้ออื่นน่ะอันทีมงานเพิ่นสิกลับมา
อืม
อืม โอ้ปวดแล้ว
สาวส่ำน้อยคอยฮักปะโถแต่ชื่อเพลงก็
อืม สุด
ม่วน คักแล้วเดะ แต่ชื่อเพลงก็ลึกซึ้งกินใจพอแรงแล้วเดะ
เบิ่งแต่คลิป เบิ่งแต่คลิปลูกสาวเพิ่นไปอั่น เมืองนอกเมืองนาพุ่นล่ะ
สาวส่ำน้อยคอยฮัก กลับมานี่แหล้วเพิ่นก็สิเข้าห้องอัดเลยติ
น่าจะ
แม่นบ่พี่น้อง ขึ้นมาเพิ่นก็สิมาพักผ่อน จักคราวแล้วก็สิเข้าห้องอัดเลยบ่สาวส่ำน้อยคอยฮัก
อืม
ป๊าดแต่ฟัง
เจ็บขึ้นพวก
ฟังแต่ชื่อเพลงก็คือสิม่วนเนาะ
เออ มันมีที่ไปที่มาตัวเพลงแต่ละเพลงน่ะ มันมีที่ไปที่มามันมีหม้องกินใจของเพิ่นอยู่หั่นล่ะ เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮัก เอ้าโยนจะ น้ำใส่ลูกสาวข่อยอยู่คนละฝั่ง ลูกสาวเพิ่นพากันไปเที่ยวหยังก็ดิสนีย์แลนด์ ญี่ปุ่น
กูอิหยังก็กูจู
เออ
กู จุงกูอิหยังนี่ล่ะเบิ่งอยู่ชื่ออันนี้ก็แล้วก็
อิหยัง เมืองติ
เมืองเขาชื่อเมืองเขา
จากจากแต่ว่าญี่ปุ่น
อืม
แล้วเบิ่งคลิปว่ารวมกันไปโอ้เพิ่นก็สิมีความสุขแท้เนาะ
มีความสุขแล้วเนาะ ได้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่พร้อมได้หมานติบหมานมาไล่หมานเงินหมานคำกลับบ้านซุผู้ซุคน มีความสุขแล้วเว้ย ค่าเครื่องบินมันจักบาทบ่
จักว่า โอ้ค่าเครื่องบินจักบาทนี่เธอมันบ่มันบ่แม่นว่าสิไป
ได้ง่ายๆเด้อ